สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้มาใส่ลันนะครับที่ทำใหม่นะครับ เลย นะครับอันนี้ผมเอาไม้มาเสียบนะครับ แล้วเอาใบไม้ปิดนะครับ นี่ครับลันใหม่นะครับที่ทำคลิปก่อนหน้านั้นนะครับเนี่ยมาใส่นะครับ วิธีการใส่ผมก็วางข้างๆนะครับตามขอบสระนะครับ เนี่ยเลยเอาหญ้าปกปิดไว้นะครับใบไม้นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับเนี่ยผม อันนี้เนี่ยผมใส่ช่วงบ่ายนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ แล้วนอนเนี่ยครับผมก็เนี่ยครับ ตามขอบสระนะครับเนี่ยแค่วางแล้วก็เอาใบไม้ปิดนะครับเหยื่อก็เหมือนเดิมนะครับหอยเชอรี่นะครับผสมปูนานะครับ หอยเชอรี่ก็แค่เจาะนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับมันแค่วางแล้วก็เอาใบไม้ปกปิดไว้นะครับ นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ นะครับเนี่ยตรงมุมนี้ผมเนี่ยตามข้างๆเนี่ยครับผมจะใส่ตรงนี้นะครับมุมๆนะครับ นี่ครับหลันใหม่นะครับ เนี่ยหอยเชอรี่นะครับถ้าตัวเล็กก็ผมก็ใส่4นะครับ ถ้าใหญ่ก็3นะครับอันนี้เล็กสุดนะครับ ใส่ก่อนนะครับ นี่ครับวางแล้วประมาณนี้นะครับ ผมก็ลอยสูงๆไว้นะครับ แล้วก็ ปกปิดไว้นะครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็สาธิต ให้ท่านดูแค่นี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันเลยนะครับ คืนแรกนะครับ นี่ครับ ช่วงเช้านะครับคืนแรกนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ เมื่อคืนก็ฝนตกนะครับเมื่อคืนนะโปรยๆนิดๆนะครับ ตอนนี้ก็อากาศครึ้มๆอยู่นะครับ มาดูกันนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ลันใหม่ด้วยนะครับที่ทำใหม่นะครับ ไม่เข้านะครับโอเคนะครับผมจะใส่กลับคืนเหมือนเดิมเพราะว่าผมกะว่าจะใส่2วันนะครับเดี๋ยวค่อยยกกลับนะครับ มาดู ต่อไปนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมเอาไม้ปักเสียบไว้นะครับ มาดูต่อไปนะครับ นะครับ นะครับตัวอาจจะไม่ใหญ่นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเทปลาไหลก่อนนะครับเดี๋ยวก็วางที่เดิมนะครับดูต่อไปนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็รันใหม่เหมือนกันนะครับ มาดูกันนะครับ มันจะเข้าไหม นะครับ นะครับ โอเคครับ เข้านะครับ เด้งติ๊ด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 นะครับโอเคนะครับ นะเทใส่กระสอบก่อนนะครับแล้วก็วางที่เดิมนะครับ นะครับมาดูต่อไปนะครับ นะครับเนี่ยผมก็สอดวางแอบข้างๆนะครับ อันนี้หนักนะครับนะโอเคเลยครับ นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ เนี่ย นะครับประมาณนี้ครับเพื่อจะได้เห็นนะครับ ดูต่อไปนะครับ เนี่ยผมก็สอดไว้เนี่ยนะครับเนี่ยตามหญ้านะครับ ไม่ใช่นะครับอันนี้นึกว่าจะผมเสียบปักไว้นะไม่ใช่นะครับ นะครับนะอยู่ฝั่งโน้นนะครับนะครับ เราดูลุ้นดูนะครับ นี่ครับโอเคนะครับสุดยอดนะครับใช้ได้นะครับแบบนี้นะครับ เนี่ยมันจะได้มองเห็นปลาไหลด้วยนะครับ นะครับ โอเคเลยครับเนี่ยสุดยอดแล้วเนี่ยฝนเริ่มมาแล้วครับฝนโปรยๆแล้วครับ โอเคนะครับดูต่อไปนะครับ ฝนเริ่มโปรยๆแล้วนะครับ ดูต่อไปนะครับ เนี่ยผมจะวางแอบข้างนะครับเอาไม้เสียบนะครับ กันไหลนะครับ เดี๋ยวได้ยกทั้งลันเลยนะครับ ปื๊ดนี่ครับโอเคเลยครับ โอ้โหเด้งจิ๊ดๆแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวเอาผมเอาไม้ดึงออกก่อนนะครับนะครับนะโอเคนะครับ นะแบบนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ นะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ฝนตกด้วยนะครับ ทีนี้ครับมาดูต่อไปนะครับเนี่ยฝนก็เริ่มหยุดแล้วนะครับโปรยๆนิดๆนะครับดูต่อไปนะครับ นี่ครับ เนี่ยไม้เสียบแล้วนะครับดึงออกก่อนนะครับ เนี่ยนะ เนี่ยวันนี้โอเคนะครับนี่เห็นไหม สุดยอดเลยนะครับโอเคนะครับ มาดู ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะตัดเป็นช่วงๆนะครับจะได้ดูคืนที่2นะครับ นี่ครับคืนที่2นะครับ อะไรก็ฝนตกนะครับช่วงเช้านะครับ เนี่ยมองเห็นปลาไหลแล้วนะครับ นะครับในหลันใหม่ด้วยนะครับ นี่ครับโอเคเลยนะครับคืนที่2นะครับ อันนี้ผมจะได้เก็บกระบอกลันไปด้วยนะครับเพราะพายุจะมาแล้วนะครับ นี่ครับหลังจากผมเก็บทั้งหมดแล้วนะครับ ปรากฏว่าไม่ถูก5นะครับ นี่ครับเนี่ยผมเทหอยทิ้งออกนะครับที่ว่าไม่ถูกนะครับ นี่ครับ ประมาณ5กระบอกนะครับ ที่ว่าไม่เข้านะครับ นี่ครับ อันนี้ก็2นะครับ2กระบอกนะ นี่ครับ นะครับประมาณนี้ครับนี่ครับ5ครับ5กระบอกนะครับ อันนี้ถูก10นะครับ10กระบอกนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะดึงออกมาให้ดูนะครับนี่ครับ อันนี้ก็ถูกนะครับเนี่ย2ตัวนะครับ อันนี้ก็ถูกนะครับ2ตัวเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ถูกนะครับ อันนี้ก็ถูกนะครับ อันนี้ก็ถูกนะครับอันนี้ก็ตัวใหญ่หน่อยนะครับ อันนี้ก็ถูกนะครับ นี่ครับอันนี้ก็2ตัวนะครับถือว่าโอเคนะครับผ่านนะครับ นี่ครับ10กระบอกนะครับ เพราะพายุจะมาด้วยนะครับ ฝนโปรยๆตลอดนะครับนี่ครับ นี่ครับเนี่ยโอเคเลยครับ ผมใส่แค่10กระบอกนะครับ15นะครับรวมทั้งหมดนะครับเดี๋ยวได้เทใส่กระสอบก่อนนะครับนี่ครับผมมาถึงบ้านแล้วนะครับเนี่ยครับปลาไหลที่ผมใส่กระสอบไว้นะครับ นี่ครับมาถึงบ้านแล้วครับเนี่ยฝนยังตกอยู่นะครับโปรยๆอยู่นะครับ เดี๋ยวผมแก้เชือกก่อนนะครับเดี๋ยวจะเอาลันไปเก็บนะครับนี่ครับ ลันนะครับผมจะไปเก็บนะครับ เก็บก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูปลาไหลนะครับ นี่ครับ เนี่ยเก็บไว้ก่อนนะครับเนี่ยตะข่ายพลาสติกนะเยอะแยะเลยนะครับ นะครับเนี่ยประมาณนี้นะผมเก็บนะครับไปดู ปลาไหลนะครับนี่ครับผมเดินมาใส่ถังนะครับ นี่ครับผมจะเอาถังนะฮะ นี่ครับ เนี่ยครับเดี๋ยวก็ไปก๊อกน้ำนะครับเติมน้ำนะครับ นี่ครับ นะครับเนี่ยเตรียมไว้นะครับนี่ครับบ่อเนี่ยที่ว่าคืนแรกนะครับที่ผมก็ขังไว้นี่นะครับคืนแรกนะครับ นี่ครับอยู่นี่นะครับเดี๋ยวแก้เชือกนะครับเดี๋ยวเปิดน้ำทิ้งออกนะครับเอาอันนี้มาดู เนี่ยครับคืนที่สองนะครับเทไปเลยนะครับ เนี่ยครับวิธีการของผมเนี่ยเวลาใส่ได้นะครับต้องล้างก่อนนะครับนี่ครับ โอเคแบบนี้นะครับต้องล้างก่อนนะครับ ปิดก๊อกน้ำแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ เราต้องล้างให้สะอาดก่อนนะครับก่อนที่จะไปขังในวงบอปูนนะครับ เผื่อแม่ค้าก็โทรมาแล้วก็ไปส่งนะครับ เนี่ยครับอันนี้ก็น้ำเริ่มแห้งนะครับเนี่ยครับที่ว่าคืนแรก ก็อยู่นี่นะครับเดี๋ยวผมยกผ้าปูพรมไก่ชนนะครับยกออกแล้ว นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ เนี่ยมันซ่อนอยู่ใน เนี่ยครับต้องเขย่าออกนะครับมันซ่อนอยู่นะครับ ต้องเขย่าออกนะครับ นี่นะครับที่ว่าคืนแรกนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับคืนแรกนะครับ ดูแล้วก็ประมาณโลกว่านะครับ นี่ครับ คืนแรกนะครับ นี่ครับ ก็ใช้ได้นะครับโอเคนะครับ นี่ครับเอาทีนี้ผมเอา เนี่ยครับคืนที่สองนะครับตั้งล้างสะอาดแล้วก็ยกมาวางเลยนะครับ นะครับ หลังจากวางทั้งหมดแล้วนะครับ เนี่ยได้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเติมน้ำนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับดูแล้วประมาณ4 โลกว่านะครับ ดูจากสายตานะครับพอมีตัวใหญ่5 ขีด4 ขีดอะไรก็มีนะครับ นี่ครับ นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับใส่2 วันนะครับ นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ นะเดี๋ยวผมก็เติมน้ำแล้วก็เอาผ้าปูพรมไก่ชนนะเพื่อมันจะได้นอนเกาะเป็นกลุ่มนะครับ จะได้มีความอบอุ่นนะครับ นี่ครับให้มันหลบซ่อนด้วยนะครับ นะโอเคนะครับ นะขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ